โอเคหลังจากครั้งที่แล้วนะฮะเราก็จบ quest ไปแล้วนะครับสอง quest นะครับมาสู่ quest ที่สามก็คือต้องเข้าไปที่แมนชั่นนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะไปหา acolyte ทั้งสามนะครับก็คือตามนี้แหละ นะ ให้เราไปทำอะไรเอ่ยให้ให้ฆ่าพวกเขาให้หมดนะครับผม เพื่อจะหยุดนะครับในการ summon Wither นะครับ ออกมาสู่โลกก็คือเพื่อจะหยุดการ ทำแม่มดออกมาสู่โลกนะครับ โอเคไป เราต้องไปฆ่าสาม สาม acolyte ก่อนนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนนะครับ โอเคเดี๋ยวลองสำรวจดูก่อนนะครับผม เฮ้ยนั่นมันตัว อู้ zombie pigman นะครับ นี่หรือเปล่าที่เป็นตัว rare นี่หรือเปล่าที่เป็นตัว rare อ้าวสบายครับติดอยู่อย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับ ฆ่าสิครับ รัวๆเลยครับ อย่าอย่าออกมาอย่าออกมา อย่าออกมา อุ้ยมันทำท่าเหมือนมันจะออกมาได้นะครับโอเคฆ่ามันเลยอุ้ยโดนแล้วโดนไปแล้วหนึ่ง ของแรของแรของแรมาดิ จะเอาของแร นะครับฆ่ามันให้มันตาย <laughs> เอาของแรมา โอเคมันจะตายแล้วครับ เยี่ยม วอต ไม่มีอะไรเลย น่าเศร้ายิ่งนัก โถ่เอ้ย นึกว่าจะ drop ของ rare ๆนะว้าวมีกล่อง ฮัลโหล น้ำยา speed ก็อาจจะเป็นประโยชน์ได้นะครับไม่แน่ใจว่าเราจะเจอบอสแล้วเป็นยังไงอีกนะครับ มีเจ้า skeleton กับเจ้าซอมบี้อยู่ตรงนั้น What หวัดดีพักพวก ไม่เห็นเราละสิ เราอยู่ไกล Hello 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 โอ้ย อย่าอย่าทำเป็นเล่นไป วู้รองเท้าเพชร ฮัลโหลรองเท้าเพชร ง้อ angel set เว้ยเปลี่ยนเซตก่อน วู้ได้มาแล้วครับของเซต rare นะครับผม โอเคเปลี่ยนเซตเป็น angel ก่อนละกันนะครับ อืม ฮัลโหลซอมบี้ โอเค โอ้โหตัวนี้ถึกนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยทำไมถึกอะ เลือดร้อยห้าสิบเหรอ โอ้ตัวเดียวนะครับ โอ้โห เยอะไปไหนเนี่ยโอ้ โอ้ มาจากไหนกันเยอะไปหมดเลยมีอะไรระเบิดมาทีเดียวตายไหมเนี่ย อย่าตามข้ามาสิ โอ้โหแห่มาเป็นกองทัพตาลาลาเรารับประกันดีฮอ ฮัลโหลฮัลโหล หมุนรอบสิครับเดินรอบๆสิครับเดินรอบๆสิครับโอ้โห เยอะมากโอ้ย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 งงงง โอ้ยโดนแล้วมาเดินเป็นวงกลมตีมั่วๆครับ กระจาย damage นะครับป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 ับ ปับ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  ตายหมดยังวะ นะถ้าน้องๆมีความรู้อะไรมากอ่ามาเพิ่มเติมก็บอกพี่ได้นะครับ นะสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม นะแต่โปรดใช้ ถ้อยคำที่สุภาพนะครับในการคอมเมนต์นะฮะมันจะดูน่าอ่านกว่านะครับผม นะเพราะว่าผมอ่านทุกคอมเมนต์และแทบจะตอบทุกอันเลยนะครับผมนะช่วยคอมเมนต์กันแบบว่าดีๆหน่อยนะเพื่อสังคมออนไลน์ของเราจะได้แบบว่าโอเคไง อืมน้องๆก็จะได้แบบว่า นะดูเป็นเด็กที่โตแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะก็ นั่นแหละควรควรควรจะเอ่อนะคอมเมนต์ให้มันโอเคหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องอื่นหรือช่องไหนๆก็ตามนะทุกคนที่ทำนะครับตั้งใจทำนะครับผม นะก็อยากจะฝากไว้เฉยๆละอืม มีอะไรเราก็เหมือนพี่เหมือนน้องอะเนาะก็แนะนำกันนะ เดี๋ยวว่าผมว่าโอ้ผมดีมาจากไหนมาสอนนะครับไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ โอเคมาเล่นกันต่อนะฮะอย่าซีเรียส อ่าเจออีกแล้ว ยิงดี ยิงดีเรียบร้อย ฮัลโหลฮัลโหล Enderman อย่าไม่เอาไม่เล่น ว้าวอันนี้คืออะไรเอ่ย ขออนุญาตลองกดปุ๊บ ปู๊อะไรเอ่ย ไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้เป็นทางลับใต้น้ำนะครับโอ้โหงี้ต้องลองลงไปดูซะแล้ว วู้เป็นห้องลับ น้ำยา generate splash อืมสามารถติเอ่อโยนไปเหรอ โอเคเราต้องเก็บอะไรดีบ้างเนี่ยอืม ของเรานี่แน่นชุดมากตอนนี้อันนี้อันนี้เก็บไปมา ลุยต่อกันเลยดีกว่าไป แล้วอันเนี้ย โอเคกลไกเดียวกันนะครับมาเราอยู่ในปราสาทแล้วไปด้านไหนก่อนดี ฮัลโหล มาทำไมให้อายบ้านนายอีกแล้ว มาทำไม มาทำไม มาทำไมเปลี่ยนดีกว่าดาบดีกว่า ดาบเร็วกว่าโอเคเรียบร้อย หมวกไม่เอาแล้วได้เยอะแล้ว ฮัลโหลโว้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 โดนยิงแล้วโอ้โหโดนยิงเข้าไป วัดธนูกันหน่อยไหมล่ะพวก ฮะฝีมือธนูพี่นี่ไม่เบาอยู่แล้ว โอ้ตัวนี้ค่อนข้างถึกนะฮะ มาประชิดเจอประชิดหน่อย วู้ ฆ่ามัน โอ้โห แม่ง แน่นชุดมากนะฮะ เกาะศัตรูแต่ละตัว แน่นชุดจริงๆ เรียบร้อย เก็บ ผมชอบลืมดูอาหารตลอดนะครับ โอ้โห โดนละ ขอกินก่อนดิ โอ้โห โดน โดนสองทางนะครับ โอ้ เฮ้ย แน่จริงอย่าลุมยิงดิ อย่าลุมยิง มาตัวเดียวสิ ตัวเดียวสิครับ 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 โห เยอะเลยอ่ะ อย่า โอ้ย คันจมูก คันจมูก โอ้โห แบบนี้ไม่มีอะไรนอกจากบูจริงๆนะ บู บู บูเท่านั้นที่ครองโลกอะไรเผาอยู่เอ่ย อ๋อ เราสามารถใช้เผาได้นะครับ ฮัลโหล ได้ยินเสียงนักธนู ปงเปง ปงเปง ในนี้มีอะไรไหมเนี่ย คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง สร้างไว้เฉยๆละ อ่ะ ไปต่อตรงนี้มีประตูยังเข้าไม่ได้นะครับ เออ นี่เป็นหม้อตุ๋นอะไรเนี่ย อย่าไปยุ่งเลยเดี๋ยวเราไหม้ ฮัลโหล ปีศาจหมู วู้ โอ้ ทีเดียวตายเลย อ้าว โอ้โห โอ้โห แรงแล้ว โอ้โห ต้อง ต้องธนูวัดธนู ธนูวัดธนู ต้องธนูวัดธนูเท่านั้น โอ้โห เลือดเยอะซะด้วยตัวนี้ อย่าเข้ามายุ่งกับการต่อสู้ระหว่างลูกผู้ชายสิ ไป โอ้โห โดนแล้ว โอ้โห เขายิงเราทีกระเด็นกระดอนกระดุกกระแดกกระดอกกระแดก อย่า โอ้โห แม่งยิงโดนเว้ย ตัวนี้แม่นเว้ย ว้า เรียบร้อย ผู้ชนะเท่านั้นที่อยู่รอด มาอีกแล้ว โอ้โห เยอะมากนะ มันน่าจะเล่นทั้งสองคนนะเนี่ยแบบเนี้ย โอ้โห ต้องเสียเวลามาไฟนะครับ อืม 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 ยิงอย่างเดียวแล้วตอนนี้ อืม เจ้าพีก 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 ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่งโหล สองโหล สามโหล สี่โหล ห้าโหล ตายดิ ตายดิ โอ้โห เลือดเยอะอีกแล้วตัวนี้ ทำไมมันเลือดเยอะกันจังวะ ไหนดูสิ ได้ชุดครบเซตยัง ยังไม่ครบเลยอะ ทำไมได้แต่ของเก่าอะ ไหนไอ้หมูไปไหนละ อุ้ย ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว อย่าออกมา โอ้โห ออกมาก็เนี่ยครับ ยืนตีเลยนะครับ ชิวๆ นะ เข้ามาหาเราไม่ได้อยู่แล้ว เราเร็วกว่า เราเร็วกว่า อุ้ย โดนแล้ว อุ้ย เอาละฮะรัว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  ชนะชนะอ่า drop ของไม่ค่าซะดีๆโอเคได้หมวกนะครับ Angelic Set โอเคเหลือแค่เสื้อก็จะครบแล้วนะครับ อือหือทางนี้มีอะไรหรือเปล่าขอดูก่อนที่เราจะไปชั้นสองกันนะครับ นะโอ้โหตั้งใจเล่นมาก part นี้ไม่ได้หันหน้ามาดูท่านผู้ชมเลยนะครับ นะ ค่อนข้างน่ากลัวกันเลยทีเดียว ลืมกินอาหารนะครับ โอเคอิ่ม ลุยต่อ ฮัลโหล ไม่มีอะไรนะ หืม อะไร อ๋อแค่เปิดอันนี้เฉย โอเคไม่ใช่ทางลับอะไรนะครับ อ่ะฮะไม่มีอะไรแล้วล่ะทางนี้ นะครับผมเห็นอะไรกันหรือเปล่านะ ไม่มีนะไม่น่าจะมีอะไรนะครับ Dashpot ไม่มีอะไรโอเค ไป ไปอีกด้านหนึ่งเลยดีกว่านะครับทางด้านซ้ายนะยังไม่ได้ไปสำรวจเลยนะครับผม ไม่มีอะไร ดูประตูลับให้ดีๆนะครับนะเขาบอกว่ามีประตูลับอยู่ด้วยนะ นะช่วยกันดูนะครับช่วยกันดู พูดเหมือนน้องเขาจะบอกผมได้นะ ฮัลโหล ข้างล่างนี้มีอะไรเอ่ย เฮ้ย skeleton ชิดมุมก็เสร็จข้าสิ อืม boss fight โอ้บอสอยู่ทางนี้แล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวต้องสู้บอสอีกแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะกินอาหารให้อิ่มก่อนโอ้ยังยังกินอาหารอยู่ มันคืออะไรมันคือใครฮัลโหล ฮัลโหล what hey hey you วู้วิทวู้ วู้ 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 โอ้ยหาหาหาของอยู่ หาของอยู่เลือดเก้าร้อยเลือดเก้าร้อยกันเลยทีเดียวอย่ามาใกล้ไปไกลๆนะเราต้องอยู่ระยะห่างจากเขานะครับผมเพื่อเป็นการต่อสู้ที่ดีนะครับ นะเขาจะยิงยาใส่เราไม่ได้อ่าเราอยู่ไกลไม่เป็นไรครับ โอ้สบายครับบอสตัวนี้ แพ้ทางเรานะครับ นะเรามีธนู เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเว้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรมันฟุบฟาบฟุบฟาบ อุ้ยซอมบี้มาแล้ว ซอมบี้อย่าขวางทางสิอย่ามาขวางลูกธนูข้าโอ้ยโดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้วไงล่ะ โอ้ติดพิษแล้วครับ อือหือ ไอ้เจ้าซอมบี้นี่มันอือหือยุ่งจริงๆไปไกลๆไปตายไปไอ้ซอมบี้บ้าไปไป โอ้ยโอ้ย โอ้เขารีเลือดเขารีเลือดเราก็รีเลือดเหมือนกัน ขอบคุณที่ช่วยขอบคุณที่ปาให้นะ นะ นะ ฆ่าดิเอานะฮะ โอ้โหผมจะตายแล้วครับเนี่ย ฮัลโหลหายแล้วเว้ย อืม อย่ามาขวางลูกธนูข้าพอ เจ้าซอมบี้ ข้าจะยิงอยู่อย่างนี้แหละ โอ้โห โคตรแลกเลือดนะครับ รอไปดิครับ นะ มายิง ผมว่ายิงรัวๆเลยดีกว่า ไปอยู่ใกล้ๆมาแล้วยิงรัวๆไงครับ จะได้เร็วขึ้นนะ โอเค อย่างนี้แหละ <laughs> โอเค ท่านผู้ชม รอไปนะครับ โอ้โห ตอนนี้ไม่ค่อยตื่นเต้นอะไรนะครับ เพราะว่าเขาโจมตีเราได้ไม่ไกลพอนะครับผม แล้วก็หลอยอยู่อย่างนี้แหละครับ ชิปชิป จิ๊บชิป นะ บอกได้เลยว่าจิ๊บจิ๊บ หรือน้องๆอยากให้ผมลองไฟดูไหม เข้าไปวิ่งแบบตีติดมุมไปเลยไหม เดี๋ยวรอมันเลือดสักร้อยนึงก่อน เราจะลุยกันไปเลยดีกว่า อืม พอแล้วล่ะ ซอมบี้ไม่มีออกมาช่วยแกแล้วล่ะ ฮะ ฮะ ตายสักทีสิครับ หืม นานมากนะ กว่าจะยิงเสร็จ อุ้ย โดนแล้วไงล่ะ โอ้ เลือดห้าสิบกว่าแล้ว ลุยไปดิครับ มาแล้ว เจอข้า เจอข้า โอเค ตึบตับ เรียบร้อย มีของอะไรไหมในนี้ กล่องเกิง เฮ้ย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  โอเค รอหายพิษก่อนนะครับ อื้อหือ หาย หายช้ามากพิษ โอเค ได้นี้มานะ Spider Eye แล้วก็ อืม Music Box โอเค เซตของเหลือเสื้อเท่านั้นนะครับ เสื้อยังไม่ได้เลย โอเค มา เราออกกันไปเลยดีกว่า แผ่นดิส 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 แผ่นดิสมาแล้ว ฟับ ฮัลโหล ของมาเต็มเลย ไหนดูซิ ว้า ห้าก้อนแล้วเราจะได้หมวกแล้วนะครับ ท่านผู้ชม ว้า หมวกโหดนะครับ แล้วเสียงอะไรกอกแก๊กกอกแก๊ก ไหนดูซิ ได้ดาบอะไรมา อืม ดาบเบานะฮะ ดาบไม่แรงเท่าไหร่ โอเค ไปกันดีกว่า ของครบ เรียบร้อยนะครับไปหนึ่งตัวแล้วนะฮะเหลืออีกสองเท่านั้นนะครับผม ฮัลโหล ฮัลโหลยืนทำไรยืนทำไรกันยืนทำไรกันโอ้โหตัวนี้มันเป็นลูกน้องของไอ้นั่นนี่หว่า นะใช้ดาบดีกว่าเร็วกว่านะครับ โหพอใส่เกราะเข้ามาปุ๊บเหลือตีสามนะครับ โอ้มาจากไหนเยอะแยะเนี่ย มาจากไหนกันเยอะแยะไปหมด อย่าลุมสิแน่จริงอะ หนึ่งหนึ่งไหมตัวตัวไหมล่ะฮะ ตัวตัวได้นะน้อง อุ้ยตายยากจริงเลยตัวนี้ โอเค อ่าฮะ เดี๋ยวออกนอกบ้านไปก่อนแล้วกันนะครับ ไปทำการแลกของก่อน เฮ้ย ข้ากลับมาแล้ว โอ้ โอ้ แลกของก่อนเออ เออขอบคุณสำหรับหมวกนะ เก็บของเข้าไปสิแม่ของเยอะเกินไปแล้วตอนนี้ โอเคขอบใจมากพวกนาย ไปต่อไปเราไปที่ชั้นสองกันแล้วนะครับอ่าไปบุกชั้นสองกันเลยดีกว่า นะ โอเคเข้าจะไปชั้นสองแล้ว มาทำไมอีกล่ะมาทำไมมาทำไมมาทำไมไป อย่าขวางทางข้า วู้ ขึ้นไปเลย อุ้ยกลัวลาวาชิเป่ง ฮัลโหล นี่มันห้องสมุด ห้องสมุดอันกว้างใหญ่ไพศาล หวังว่าเราจะเจอห้องลับในนี้นะ จะมีหรือเปล่าห้องลับน่ะ ฮัลโหล ห้องลับห้องลับอยู่ในนี้ไหม ในนี้หรือเปล่า ไม่รู้แหละโคมฟงโคมไฟดูหมดอะ โอเคสำรวจให้ครบทุกที่นะครับผม ไม่มีอะไรนะ โอเคเป็นหอสมุด โอ้ไฟบอสอีกแล้ว ฮัลโหลซอมบี้ อู้โดนยิงเข้าแล้วล่ะ อย่ามาใกล้ อย่ามาใกล้ไปไกลๆ ไปไกลๆ ไปไกลๆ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 มาทำไมไป อุ้ยมาใกล้เราทำไม มาสักใกล้เลย โอ้โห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 อย่าลุมอย่าลุมขอร้อง ขอร้องอย่าลุม โอ้โห เอาสติดกับดัก อืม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 ตายไหมล่ะตายไหมล่ะกูเนี่ยแหละตาย <laughs> จะลอง ทำไมต้องลุมกันด้วยฮะ เอาใหม่เอาใหม่ไปแก้แค้นเพื่อจะสู้กับบอสแล้ว ข้าจะสู้บอสอีกหนึ่งตัวก่อนที่ข้าจะจบ part นี้ ไหน ไอ้นี่ใช่ไหม ไอ้นี่นี่แหละที่มันฆ่าเรา เรียบร้อย มาเจ้านักธนู เรามา fight กันอย่างลูกผู้ชายดีกว่า fight กันอย่างลูกผู้ชาย fight กันอย่างลูกผู้ชาย fight กันอย่างลูกผู้ชายสิฮัลโหลฮัลโหล มาเลยดีกว่ายิงตัวตัว กางเกงแล้วได้เสื้อมายังเสื้อไม่ได้เลยนะครับ โอเคถึงเวลาที่เราจะสู้แล้วล่ะ มาเลยดีกว่า พร้อมแล้ว บอสจะหน้าตาเป็นยังไงกันแน่ เฮ้ยนี่มันลูกน้องมันนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยมาทำไมมาทำไมไปไกลๆอย่าโอ้มืดมืดอะไรคือ warp warp มาตรงไหนยังไงอะไร งงแป๊บ หุ้ยมาแล้วไฟไหม้ด้วยโอ้โหโอ้โหโหดมากโหดมากตัวนี้ โอ้โหแต่เลือดแค่สองร้อยนะครับไม่เป็นไร สบายอยู่เจ้า skeleton อย่าเข้ามา อือหืออือหือสู้แบบซอกหลืบนะฮะโอ้ติดอย่าติดอย่าติดถอยหลังสู้ อ้าวมืดอีกแล้วมืดอีกแล้วโอ้โหตกโดน warp มาไหนเนี่ย นี่ที่ไหนเนี่ยข้าไม่เห็น ข้าไม่เห็นอะไรเลย โอ้โหเจ้าลูกน้องทั้งนั้น มีแต่เจ้าลูกน้องมาทำอะไรกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้าจะตายแล้วข้าจะตายแล้ว วิ่งก่อนสิ ฮัลโหลมันตายยังวะ อ้าวอ้าวอ้าว warp มาอีกแล้วอ้าว อะไรวะผมงงไปหมดแล้วเนี่ยแล้วทำไมเลือดมัน เลือดมันไม่มีโผล่แล้ววะ ไม่เห็นเลือดแล้วครับท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้น มันตายยังวะเนี่ยตายไปแล้วมั้ง เฮ้ยยังไม่ตายนี่ว่ะอ้าวหายไปไหนอะบอสเรา บอสเราหายไปแล้วครับ อยู่นี่ไงล่ะ What the fuck ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่งโหล สองโหล สามโหล สี่โหล ห้าโหล หืม มาแอบอยู่ตรงนี้ได้ยังไง เรา warp กูไปไหนเนี่ยฮะ ฮะ ต้องเคลียร์กันหน่อยแล้วไอ้บอส หืม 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 โอเค เรียบร้อย สบาย สบายนะครับ สบาย โอเค แผ่นดิสได้มาแล้ว fuck you โอเค ได้แผ่นดิสแล้วครับ ฮัลโหล วู้ โอเค ออกมานะครับ ไม่ชอบฟังเพลงมันครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับบอสอีกหนึ่งตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมนะ ที่จริงมันก็สอง part แล้วแหละ part ที่แล้วก็หยุดไปแล้วทีนึงนะ แต่ไม่ได้บอกนะ แต่ part นี้ก็จะบอกแล้วกันนะ นะครับ ไว้เจอกันใน part หน้าแล้วกันนะครับสำหรับ part นี้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวหมดแรง cast ไง โอเค สวัสดีครับ เจอกัน